ทำไมมาแบบไม่บอกเลยได้ได้บอกมาก่อนไหม
ไม่ได้บอกครับ
นี่ขับมาจากไหนเนี่ย
ขับมาจากนครปฐมครับ
นครปฐมมามาดูกันฮะมาดูกันฮะ น้องไม่ได้มีปงมีปืนมีมีดมาจัดการพี่ใช่ไหม มาดูหน่อยครับมีอะไรครับสายนครปฐมจะเป็นผ้าบางหรือเปล่าแปดศูนย์หรือเก้าศูนย์มาดูหน่อยสิทรงอย่างนี้เดี๋ยวขอดูหน้านิดนึง น่าจะเล่นสายการ์ตูนว่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
การ์ตูนปะ
ขับเป็นการ์ตูนครับพี่
เฮ้ยตัวนี้ขายปะเนี่ย
อือฮึ
โอ้โหวินเทจว่ะ นี่ครับมาดูกันนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะว่าได้อะไรนะ เหมือนน้องมา เคยไม่ได้ส่งคลิปมาก่อนใช่ไหม
ไม่ได้ส่ง
อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันทั้งหมดนี้จะจบเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอหยุดคลิปตรงนี้ก่อนนะแล้วมันไม่ใช่สายด้วยนะเพื่อนๆโอ้โหแบบเนี้ยแต่ตัวนี้แรงใช่ไหม แต่มันเล็กกันดิ เอ็ม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอ่ะเท่าไหร่นะ เจ็ดพันเลยเหรอ มาไกลนะ อ่ะเจ็ดพันจับมืออ่ะพี่รับพี่รับพี่รับขอบคุณนะครับโอเคนะ happy นะโอ้โหพี่ชอบนี้แหละขายเท่าไหร่ตอนนี้ <laughs> โอเคเจ็ดพันเดี๋ยวพี่โอนให้นะครับขอบคุณมากน้องชาย